วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินโดยเฮลิคอปเตอร์พระที่นั่งที่กองบินตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติจัดถวาย ไปโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาอิสาน อำเภอสนามชัยเขต จังหวัดฉะเชิงเทราโรงเรียนแห่งนี้เดิมชื่อโรงเรียนบ้านนาอิสาน ตั้งอยู่ในถิ่นทุรกันดาร อยู่ห่างจากอำเภอสนามชัยเขต เจ็ดสิบเอ็ด กิโลเมตร เริ่มเปิดสอนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดตั้งเป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน โดยพระราชทานพระราชทรัพย์ก่อสร้างอาคารเรียนและค่าจ้างครู พร้อมพระราชทานนามใหม่เป็นโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดนบ้านนาอิสาน เปิดสอนตั้งแต่ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงชั้นประถมศึกษาปีที่หก มีนักเรียน เก้าสิบ คน มีผลการเรียนอยู่ในระดับปานกลาง ส่วนผลสอบทางโอเน็ตพบว่าวิชาคณิตศาสตร์ วิทยาศาสตร์ และภาษาอังกฤษยังต่ำกว่าระดับเขต ทางโรงเรียนจึงแก้ไขโดยการจัดสอนเสริมหลังเลิกเรียน และส่งครูไปอบรมเพิ่มเติมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏราชนครินทร์ พร้อมจัดตารางให้เรียนผ่านระบบทางไกลผ่านดาวเทียม ตลอดจนจัดหาหนังสือ และเครื่องคอมพิวเตอร์ให้นักเรียนศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติม ทำให้นักเรียนมีผลการเรียนที่ดีขึ้น ต่อจากนั้นได้ทอดพระเนตรกิจกรรมการดำเนินโครงการตามพระราชดำริต่างๆ ตามแผนพัฒนาคุณภาพชีวิตของเด็กและเยาวชนในถิ่นทุรกันดารที่ดำเนินการครบและประสบผลสำเร็จเป็นที่น่าพอใจ ด้านการอนุรักษ์ภูมิปัญญาท้องถิ่นได้สนองพระราชดำริโดยจัดห้องเรียนหม่อนไหม ให้นักเรียนได้เรียนรู้การเลี้ยงหม่อนไหมและขั้นตอนการทอนผ้าไหม เพื่อสืบสานและอนุรักษ์การทอผ้าไหม มีกลุ่มทอผ้าไหมบ้านนายาวมาช่วยสอน ผลิตภัณฑ์ที่ได้ส่งจำหน่ายร้านภูฟ้า ในการนี้ส่งอุดหนุนผลิตภัณฑ์ต่างๆของนักเรียนและกลุ่มแม่บ้าน ส่งโครงการเกษตรเพื่ออาหารกลางวันได้จัดแปลงเกษตรอินทรีย์ ปลูกผักกินใบ เพาะเห็ด และปลูกไม้ผล ทำปุ๋ยหมัก เลี้ยงไก่พันไข่ พันเนื้อ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงปลา เลี้ยงกบ และเลี้ยงโค ผลผลิตต่างๆ มีพอเพียงตลอดทั้งปี ส่งขายผ่านสหกรณ์โรงเรียน แล้วให้ผู้ปกครองนักเรียนนำมาประกอบเป็นอาหารกลางวันเลี้ยงเด็ก มีผลไม้และขนมหวานด้วยนักเรียนจึงมีอาหารที่ถูกหลักโภชนาการรับประทาน มีสุขภาพอนามัยแข็งแรง ทำให้ได้รับรางวัลโรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับเพชรต่อเนื่องหลายปี ในการนี้ได้มีพระราชดำริให้กรมชลประทาน จัดหาแหล่งน้ำเพื่อใช้ในพื้นที่การเกษตรให้กับโรงเรียนเพิ่มเติม เนื่องจากในช่วงหน้าแล้งน้ำในสระที่ใช้ในแปลงเกษตรของโรงเรียนจะลดลง โอกาสนี้ทรงเยี่ยมหน่วยแพทย์พระราชทานที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ไปบริการตรวจรักษาโรคและด้านทันตกรรมแก่ราษฎรที่เจ็บป่วยพร้อมส่งรับเด็กชายที่ป่วยสมองพิการไว้เป็นคนไข้ในพระราชานุเคราะห์ เวลา สิบหกนาฬิกาสิบเจ็ดนาที สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปบริษัทนาทวีเทคโนโลยีจำกัด อำเภอบางน้ำเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทราทอดพระเนตรเครื่องสีข้าวกล้อง ข้าวขาว เครื่องคัดข้าวรุ่นต่างๆ และกระบวนการสีข้าว ซึ่งบริษัทเริ่มต้นศึกษาและผลิตเครื่องสีข้าวขนาดเล็กจำหน่ายเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่